จะได้ครับ
ปวด หลังลงเอว
หลังลงเอวเลย
แล้วก็ลงสะโพกข้างซ้าย ลงมาเนี่ยลงหน้ามาแข็งปวด
ลงมาขาเลยเนาะ
ครับผมลมจะปวดมากมากก็คือนี่ครับเนี่ยครับ
ครับจะจะนัก
ครับผมแล้วก็จะมาสะโพก
ครับเป็นช่วงไหนครับ
ส่วนช่วงสะโพกเนี่ย
สะโพกลงมาขาเนาะอ่ามันจะเป็นเวลาไหน
ขา ก็เป็นเรื่อยๆครับ
ตลอดเวลาก็
ครับตลอดเวลา
ตลอดเวลาเลยนะ
ตอนนี้ก็ปวดจิ๊ดๆจัดๆนะครับ
อืมถ้าเขาเดินเนาะเจ็บก็
เดินก็ปวดอยู่ครับปวดเนี่ย
เราเดินนะ
ครับปวดแล้วใครมีแห้งด้วยขาข้างนี้
อืม
เราเราเดิน
เดินหู้เลยเดินไปน้อยเดียวก็หู้ละ
ไกลๆ ครับ
เนาะ
มันจะอ่อนคล้ายๆอ่อนเพลีย
เดินเดินไปเนี่ยอากาศมันจะคล้ายๆที่มารักษาก็คือเดินไปเนี่ยมันจะช้าลงนักลงมันก็
ครับมันจะลงเนี่ย
นักอะไรยกไหวขึ้นละ
ครับ
เนาะ
ว่าคล้ายๆเป็นอ่อนเพลีย
ก้าวไข่ออกอ่ะก้าวออกละ
ครับก้าวไปออก
อืม ครับ
ยากล้องกับยาลูกกลนะ
อืมถ้าเดินแบบยกตีนมาได้เนาะ
ครับผม แล้ว
คืออากาศนักอะ
เนี่ยเวลาขี่ม้าน้องน้องนี่จะเข่งมากนะ
อ่านั่งแข่งกันนัก
ครับ
สองข้างก็ข้างเดียวเป็น
สองข้างนี่ปวดมันตึงทั้งสองเลยครับ
สองข้างเนาะ
ถ้าจะปวดปวดจะปวด
นั่งก็สบายได้ยัง
ได้ครับ
เออยังดีอยู่นะ
ครับ
ถ้านักเลยนั่งไม่ได้ละ
มันจะมันก็จะปวดสะโพกเข้าหาเอว
อืมจะเคาะอย่างได้หมดเนาะ
ครับผม
อืม
แต่วิ่งเนี่ยผมก็ไม่กล้าวิ่งนะ
หมดได้เนาะ
ครับเดิน
อากาศเดินไปสักน้อยนี่มันจะมีอากาศเนาะ
มันจะมีอากาศนะครับ
ปวด
คล้ายๆอ่อนแห้งเลยจะหัดขึ้นมา
อ่าปวดทวงนะ
ครับทวงเหมือนมีอย่างนักของนะครับ
ครับคือผมอยากจะรู้ตรงที่ว่าเขาเดินปุ๊บเนี่ย มีอากาศเลย
ครับมี
มันก็หู้เลยนาทีมันก็
ครับ
ครับแล้วเขาไปหาหมอหมอวินิจฉัยเขาว่าอะไร
หมอเอ็กซเรย์ว่าหมอนห้องกระดูกแตกทับเส้นประสาท
ก็เสียประสาทเลยเนาะ เขาเปิดเปิดบันเขาได้พาอย่างไร
เพิ่นก็ลองฉีดไอ้ยาเข้าโพรงกระดูกเพิ่นว่าถ้าบ่หายก็ รอผ่าตัดครับ
อืมเขาตัด
ครับ
<laughs> ครับ อากาศไม่ละเอียดเนาะ
ครับ
เมื่อคืนนอนก็ถึงเจ็บแหละ
ครับเจ็บช่วงก่อนๆนี่น้ำตา
เมื่อคืนนะ
ครับผมให้ละ
เนาะตอน ตอนอู้กันเนี่ยก็ถึงมีอากาศอยู่เนาะ
ตอนนี้ปวดอยู่ครับปวด
ตอนนี้นะ
จี๊ดๆจัด
โอเคครับ
ๆคือหลัง
ปล่อยขึ้นหลังเดียวลง เขาได้แห้งประมูลอ่ะสบาย ลงตีนมันยอมลง ขึ้นหลัง ขี่มาเลย ลงนอน เอาเอาหลังลงมาเลยใครเปิด หมอเปิดขาออกไหมจะเปิดขาลงก็ได้ก่อนเนาะ มันจะแก้แล้ว ฮะ
เป็นตียำ
เอาที่ย่ำแหละเดี๋ยวนี้มัน ที่ย่ำ องตีน อ๋อที่หมอ
น้องปวดขา
กด ที่หมอย่ำมันนะอ๋อ น้องหอยหมอ
เดี๋ยวละเดี๋ยวไปละ
แห้งๆกะดิ่งแห้งนี่ ตืบเอาย้อนเนาะ อยู่ไหน คนจะเป็นอย่างแข็งแรง
วันนี้การดุตาย
คนคนเดินมารอด เดี๋ยวเช็คเห็น เช็คดูหมดอ่ะ มันก็หนีโดนต้องโดนอ่ะ ขึ้นเออเขาถ่ายโดนเนาะ